กิจกรรมดีๆ กิจกรรมประกวดคลิป Tell us what you wanna be อยากเป็นอะไรจัดมาให้เต็มกับ GoldCity ได้รับการตอบรับจากวัยรุ่นที่มีความฝัน มีความสามารถกันอย่างล้นหลาม ส่งคลิปและร่วมโหวตกันเป็นจำนวนมาก เป็นประวัติการณ์เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town กันเลยทีเดียว วันนี้ผู้บริหารและทีมงาน GoldCity ได้จัดงานเพื่อพบปะและมอบรางวัลแก่ผู้ชนะในสาขาต่างๆ
ครับการเก็บขยะที่กวานพะเยาเหมือนในคลิปใช่ไหมครับพวกเราทำเป็นประจำอยู่แล้วครับเราก็เอาความสามารถพิเศษแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมไปด้วยครับครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ใครที่มีความฝันอยากจะทำอะไร ก็ให้รีบทำนะครับอยากทำอะไรทำไปเลยครับสักวันหนึ่งสิ่งนั้นจะต้องสำเร็จแน่นอนขอให้ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำไปเลยครับเพราะว่าชีวิตวัยรุ่นมันสั้นใช้ให้คุ้มอย่างสร้างสรรค์ใช้GoldCity เย้
ฮีโร่ในใจของผมก็คือพ่อแม่ทางบ้านเนี่ยแหละครับเขาขยันมากก็ เลยอยากเป็นแบบพ่อแม่เรา ก็ถ้าเราหมั่นทำความดีเราอาจจะ ช่วยเหลือคนอื่นได้ครับ เวลา เห็นอะไรแล้วเราต้องคิดแล้วทำเลยครับ เพราะว่าถ้าช้าไปอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้
ความใฝ่ฝันของหนูคือการเป็นนางแบบค่ะ ทุกคนล้วนมีความฝันอยู่ที่ใครจะทำมันให้เป็นจริงค่ะก้าวแรกของหนูเริ่มแล้วแล้วคุณล่ะคะเริ่มหรือยังเพราะชีวิตวัยรุ่นมันสั้น ใช้ให้คุ้มอย่างสร้างสรรค์ใช้ GoldCity
GoldCity มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนให้วัยรุ่นไทยได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า และอย่างสร้างสรรค์ กล้าฝัน กล้าตามความฝัน และทำให้ฝันนั้นเป็นจริง และพร้อมที่จะจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมวัยรุ่นไทยที่มีความคิดดีๆ ให้ลงมือทำ
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอัมพวานะครับ ไปไหมพวกเราไปไหม
ติดตามข่าวสารและกิจกรรมครั้งต่อไปได้ที่ www.facebook.com/golcityfootwear